เจาะดวงงานผ่าดวงเงินนะฮะกับชาวราศีธนูครับช่วงเดือนธันวาครับเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะฮะผ่านอะไรกันมาแบบโอ้โหหนักหน่วงเนาะ11 เดือนนะครับมาเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะยังจะรอดพ้นไหมครับจากวิกฤตหรือว่าดีขึ้นหรือว่าบางคนอาจจะแบบโอ้งานเจริญรุ่งเรืองมีนะครับมีหลายคนที่นำจังหวะชีวิตนะครับช่วงเดือนไหนที่ดีไม่ดีไม่ดีอะไรยังไงเอาไปปรับใช้นะครับก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นบ้างนะครับบางคนก็โอเคดีขึ้นเยอะเลยนะก็มาค่อยๆดูกันครับว่าอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้อะไรที่ต้องระมัดระวังครับเอาเรื่องแรกที่มันชัดมากครับ คือเรื่องของการถูกหลอกลวงถูกคน ผิดคำพูดถูกคนผิดนัดเลื่อนนัดเลื่อนจ่ายเลื่อนชำระเงินโอ้ฟังเราเครียดเนาะ เรารู้ล่วงหน้านะครับเตรียมแผน2แผนสำรองได้เลยว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ถ้าสมมติมีใครรับปากอะไรกับเรานะครับแล้วก็ถ้าจะต้องลงทุนทำอะไรในช่วงเดือนธันวานี้นะครับ save ไว้ก่อนท่องไว้อย่างเดียวนะฮะ save ไว้ก่อนนะครับไม่เสี่ยง ไม่ลุยแบบ โอ้โหกล้าบ้าบินนะครับสู้ตายเลยเอาดาบจับดาบฟันนะฮะมีเท่าไหร่ลงนะอะไรเงี้ยไม่เอานะฮะอะไรที่เราเห็นว่ามันไม่ชอบมาพากล ให้รู้ว่าสิ่งนั้นอันตรายแล้วก็ไม่ควรทำหรือว่ามันมีปัญหาแล้วล่ะนะอะไรเงี้ยนะครับนี่เอาแบบนี้นะยกตัวอย่างสมมติเราจะลงทุนด้วยทำอะไรก็ตามนะครับเผื่อคนจะมีแบบหุ้นส่วนหรือว่าจะต้อง ไปเปิดร้านหรือบางคนอาจจะลงทุนหุ้นลงทุนทองลงทุนนะครับอะไรก็ตามละนะหรือว่าบางคนอาจจะไม่มีเงินลงทุนเลยก็มีนะครับแต่ว่าอยากจะลองเสี่ยงในการจะไป ทำธุรกิจใหม่ๆเขาบอกว่า ใช้เงินนิดเดียวนะแต่ได้เงินเยอะเลยอะไรเงี้ยนะครับไม่เอาทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับอันตรายหมดเลยนะครับในช่วงเดือนนี้แล้วมีโอกาสที่จะมีคนเข้าใจผิดเราสูงด้วยเหมือนกับเราทำอะไรก็ตามคนไปแปลความหมายอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องทำงานปฏิสัมพันธ์นะครับร่วมกับคนยิ่งมากหรือว่ายิ่งแบบเจอผู้บังคับบัญชาหรือว่าใครที่มีตำแหน่งนะที่ต้องแบบเจอคนทั้งข้างบนข้างล่างระดับเดียวกันอะไรก็ตามเนาะ ให้รู้ไว้เลยว่าจะมีคนเข้าใจผิดเราได้ง่ายจะมีคนนะครับหาโอกาสหาจังหวะเอาเปรียบเราหรือว่าหาผลประโยชน์กับเราได้ง่ายและมีคนนะครับวันนี้พูดอย่างผู้นี้พูดอีกอย่างหนึ่งนะครับฉะนั้นเราจึงจับต้องคำพูดของใครจริงๆเนี่ยยากมากในช่วงเดือนนี้ถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีพยานไม่มีการเซ็นอนุมัติมอบหมายหรือการรู้เห็นของใครนะครับยังยิ่งยากลำบากมากในการที่จะเชื่อถือนะครับให้เตรียมแผนสำรองไว้เลยว่าถ้าสมมติว่ามีการตกลงอะไรก็ตามแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามี การเริ่มหรือว่าลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับก็ต้องเตือนว่าอย่าประมาทอย่าไว้ใจใครนะครับนี่คือสิ่งก้อนนี้ผมห่วงในเดือนนี้มากที่สุดนะครับทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะฮะแล้วเรื่องดีๆมีไหมในการใช้ชีวิตประจำวันมีครับเงินจะเข้ามามากขึ้นนะฮะใครที่มีช่องทางการทำเงินนะครับที่มากกว่า1เช่นคุณอาจจะทำงานประจำนะครับ และมีธุรกิจส่วนตัวแล้วมีช่องทางที่จะหาเงินทางอื่นอะไรเงี้ยนะฮะโอกาสที่มันจะได้มีสูงนะครับที่จะสำเร็จหรือว่ามีความคืบหน้าในสิ่งที่เราปูทางเพื่อที่จะหาอาชีพเสริมหารายได้พิเศษเข้าไว้ทางมันจะใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็จะเข้าล็อกนะ ในเรื่องแรกที่ผมได้เรียนแต่ตั้งแต่ต้นนะครับว่า ก่อนที่มันจะง่ายก่อนที่คนจะมาช่วยก่อนที่มันจะสำเร็จก่อนที่มันจะได้ตังค์นะครับมันต้องมีอุปสรรคมันต้องมีความลำบากมันต้องมีการคิดต้องมีการแก้ปัญหาและต้องเกิดปัญหาอะไรบางอย่างก่อน แทบจะทุกเรื่องเลยนะครับ แสดงว่าอะไรที่เรากำลังจะได้เนี่ยไอ้สิ่งนั้นก่อนที่มันจะได้เนี่ยมันต้องมีอุปสรรคมีปัญหาคุณรู้ไว้เลยคุณแบบกา เอาไว้ได้เลยว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรก็ตามในเรื่องที่เกี่ยวกับเงินที่เกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับการติดต่อเจรจานะครับเดี๋ยวไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้มันมีอุปสรรคเข้ามาแน่ๆแล้วจะแก้อย่างไรจะได้เตรียมความพร้อมเอาไว้นะฮะนี่คือข้อดีหรือประโยชน์ของการที่จะรู้ดวงชะตานะครับ เราจะได้ไม่ประมาทอะไรที่ชัวร์ในช่วงเดือนนี้บางทีมันยังไม่ชัวร์มันต้องมีการใช้สมองใช้ปัญญาใช้ connection มาช่วยหรือมีโอกาสที่จะใช้ฝีมือในการจัดการก่อนนะครับแล้วถึงจะได้มานะฮะเนี่ยเดือนนี้เป็นอย่างนี้ เรียกว่าได้มาด้วยความยากลำบากกันแหละนะ แล้วก็ เรื่องต่อมาเรื่องของรายได้พิเศษนะครับใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆมีโอกาสที่มีรายได้พิเศษนะครับในช่วงเดือนนี้เข้ามา ระวังการถูกเลื่อนนัดเกี่ยวกับเรื่องเงินอันนี้จะยุ่งหน่อยสมมติว่าเขานัดชำระคุณเงินวันที่5นะครับหรือวันที่8เขาอาจจะเลื่อนเป็นวันที่10 15อย่างเงี้ยแล้วคุณจะทำยังไงเนี่ยนี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมนะครับบางคนบอกว่าตกงานอยู่นะฮะจะได้งานไหมนะครับผมว่าช่วงนี้ยังไม่ชัดเจนก็แปลว่าจะยังไม่ได้หรือว่า เร็วๆจริงๆก็อาจจะเป็นช่วงเดือนหรือเป็นต้นปีนี่ครับมันจะมีความชัดเจนและสัญญาณที่ดีมากกว่าใครที่บอกว่าโอเคคุณเตรียมมาสัมภาษณ์ได้เลยนะเตรียมมาทำงานได้เลยนะถ้าคุณยังไม่เซ็นสัญญา ทุกอย่างมันยังไม่ชัวร์ให้รู้แบบนี้เลยนะ อาจจะเคยสัมผัสบางอย่างมาที่แบบเรียกมาคุยแล้วก็โอเคนะเดี๋ยวมาทำงานเดี๋ยวจะเรียกตัวไปอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะโทรไปหาอะไรก็ตามนะครับแล้วก็เงียบเลยอารมณ์แบบนี้มันจะเกิดนะครับฉะนั้นถ้าเราคาดหวังอะไรในช่วงเดือนนี้เตรียมรับนะครับ ความผิดหวังเอาไว้บ้างนะครับ ใจก็อยากพูดให้มันดีๆเนาะว่า คุณสำเร็จแน่คุณดีแน่และคุณรวยแน่อะไรเงี้ยนะฮะยังครับอะไรที่มันยังไม่ ได้ยังไม่มียังไม่เป็นยังไม่รวยเราก็ต้องบอกตรงๆนะครับเราก็จะได้โอเคคุณควรจะต้องทำอะไรก่อนที่มันจะมีจริงๆหรือว่าจะสำเร็จหรือว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงต้องทำแบบไหนนะครับเอาความจริงมาใช้ดีกว่าเนาะมาครับอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะเอาที่เกี่ยวข้องกับเงินอีกอย่างหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายช่วงเดือนนี้มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องหนี้สินนะครับมันยังเจรจาอะไรก็ตามมันยังไม่สำเร็จนะครับถ้าจะไปเจรจาประนอมหนี้อะไรพวกนี้หรือว่าจะยื่นกู้อะไรพวกนี้นะครับดูแล้วอาจจะได้องค์ต้องมีองค์ประกอบอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เช่นออกเอกสารเพิ่มเติมหรือว่ามีคนมากู้ร่วมอะไรพวกนี้นะฮะเข้ามามากขึ้นค่าใช้จ่ายในระวังการติดกับดักของลดราคานะครับเดือนนี้แน่นอนแล้วว่า เดือนแห่งการเซลล์โละสต็อกทั้งหลายนะครับ12ที่12คุณเจอหลายระลอกเลยนะในเดือนสุดท้ายเรารู้กันอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ในช่วงเดือนนี้มันจะขาดสติ เรารู้ล่วงหน้านี่เราฟังรู้ว่าโอ้ยโอเคเดี๋ยวจะไม่จ่ายเราไม่ใช้หรอกแต่ว่าพอถึงเวลาเราจะติดกับดักนั้นได้ง่ายนะครับแล้วมันมีดวงของการซื้อของบางอย่างที่อาจจะพอมีราคานะครับแล้วได้ของที่ ผิดสเปคของที่ใช้ไม่ได้ของที่ไม่ได้อย่างที่เราต้องการหรือจะเป็นขนาดหรือว่าเป็น ตัวของแท้ของปลอมอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเช็คดีๆหาร้านดีๆถ้าคุณต้องใช้จ่ายหรือต้องซื้อของอะไรก็ตามนะฮะแค่สั่งอาหารบางทีช่วงเดือนนี้สั่งอยากได้อยากหรือว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวบางทีได้ข้าวหรือว่าสั่งผัดกะเพราได้ผัดพริกแกงอะไรคือแบบมันมั่วหมดเลยในช่วงเดือนนี้นะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะไม่ได้ฟังให้เหนื่อยนะฟังให้รู้โอเคถ้ามันต้องผิดหวังถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นจะทำอย่างไรต่อไปดีหรือจะทำอารมณ์แบบไหนถ้าจะวางแผนอะไรยังไงคุณจะได้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับส่วนสิ่งที่ดีๆนะครับ1เงินเข้ามากขึ้นนะครับ2โอกาสและจังหวะจะมีคนช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นครับ3มีดวงการอาจจะได้ช่องทางการทำเงินใหม่ๆครับ4อาจจะมีคนชักชวนนะครับให้ไปทำงานหรือว่าหารายได้พิเศษหรือว่ามีจ็อบพิเศษจะมีชื่อเสียงในสิ่งที่เรายังทำในสายงานที่เรายังทำอยู่นะครับ5มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือนะครับในเรื่องบางเรื่องที่เราติดขัดอยู่หรือว่าที่เรามีปัญหาอยู่นะครับ6ถ้าจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลืออะไรจากใครนะครับในโอกาสที่จะได้แต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขต่างๆนานาก่อนที่เขาจะช่วยเหลือหรือก่อนที่มันจะสำเร็จนะครับและสุดท้ายครับถ้าอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่นะครับโอกาสและจังหวะนะครับมีดวงที่จะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็ถ้าใครที่ทำอะไรใหม่ๆไปแล้วมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในเบื้องต้นหรือว่ามีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำและมีโอกาสนะครับที่จะเจริญก้าวหน้าและหาทางแก้ปัญหาบางเรื่องอยู่เนี่ยคุณจะแก้ได้นะครับถ้าใครที่คิดว่าปัญหาที่เผชิญอยู่มันจะแก้อย่างไรนะวันนี้ยังหาทางตีบตันแล้วก็หาทางออกไม่เจอบางทีเป็นเรื่องงานบางทีไม่มีตังค์เลยบางทีเป็นเรื่องหนี้สินอะไรก็ตามที่คุณมีปัญหาแบบปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ณวันนี้เรายังคิดไม่ออกอยู่นะครับ ช่วงเดือนธันวาคุณจะคิดออกคุณจะแก้ปัญหาได้ทันเวลาคุณจะมีวิธีใดก็ตามที่ทำให้ปัญหาต่างๆ มันจบไปหรือมันแก้แบบผักชีโรยหน้าไปก่อนนะวันนี้ขอให้รอดพ้นอะไรไปก่อนมันจะแก้ได้แล้วมันจะทำให้ความทุกข์กังวลที่คุณเครียดนะวันนี้อยู่เนี่ยมันจบด้วยตัวคุณเองได้หรือว่ามีคนมาช่วยครับวันนี้คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความตื่นเต้นเร้าใจสนุกนะครับ adventure แล้วก็ผจญภัยกับชีวิตหลายเรื่องมากและคุณจะ happy ending ครับในช่วงเดือนนี้ครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ